สวัสดีครับแดดนี้เพียงเนาะพบพอกับมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้องเนาะรัวอย่างหน่อยพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องมาพี่น้องมา คำนี้พี่น้องเนาะบรรยากาศอยู่ป่าเขาป่าเขาซิมหาพี่น้องกำลังเหลืองพี่น้องกำลังเหลืองกล้วยพี่น้องกำลังเหลืองกล้วยแบบนี้เนาะมาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเนาะหลังจากกิน หลังจากกิน เผ็ด สม ข้าวแล้วพี่น้องสิพาพี่น้องมากินของหวานพี่น้องคลิปนี้เพียงเนาะคลิปนี้พาพี่น้องมากินของหวานป่วยบัวชีพี่น้อง เฮ็ดได้ไม่ไม่หันหอนพี่น้องดุกน้องก็มากวนนะบันไปไสไปทำพี่น้องเอ้ยอยู่ดีๆดีดี มันเลาะพี่มาทางนี้ พี่น้องเอ้ยดุกน้องดุกน้องคอยกวนครับ ทางนี้เดียว มาพี่น้องมาพี่แซมๆกันพี่น้อง ห่อนพี่น้อง เฮ็ดแดกกับฝ่าแลนมาพี่น้องอย่ามันคำกัน ยังห่อนอยู่พี่น้องเอ้ยบาม แบบ ฝ่าพี่น้องเพราะว่าก็ ขันมะพร้าวใส่สองหน่อยพี่น้องมะพร้าวสดเฮา อันนี้เป็นหอมพี่น้อง กล้วยหอมสุกเหลือง ตัวนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพี่น้องเจ็ดกล้วยบะซี่ หลังจากพาพี่น้องกินแบบ เผ็ดแล้วสมแล้วข้าวแล้วพี่น้องมาพาพี่น้องมาตูนใส่ของหวานพี่น้อง ยังห่อนอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง กล้วยกับพอดีเทียพอดีพี่น้องแบบบ่เปลืองน้ำตาล เน้นแต่กะทิ หวานกล้วยแล้วพี่น้องเต็มมันมันมันมะพร้าวสดพี่น้อง ขอจัดเปล่าคนนะพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ มาแล้วพี่น้องเด้อมากินกล้วยบดชิมกันพี่น้อง หลังจากพากินสมกินเผ็ดกินข้าวแล้วเปลี่ยนบรรยากาศกินของหวานหวานสุกอนพี่น้องมัน เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำพี่น้องเกี่ยวเขาล้อพี่น้อง แล้วเขาล้อกันเซ่เขาจิ้มหาต่อ เกี่ยวเขาล้อซีไรพี่น้องเอาเกี่ยวมือเอาเกี่ยวน้ำฝาดน้ำมันจึงบ่เมื่อยพี่น้องเพราะว่าใส่รถกี่ข้านตาก บรรยากาศก็บ่เต็มใจพี่น้อง วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ลูกน้องก็มากวนพี่น้องเอ้ยบัด หวานหวานกล้วยพี่น้องหวานแบบ หวานแบบว่ามันเน้นน้ำตาลพี่น้องหวานธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะหวานนี้มันมันมะพร้าวสดพี่น้อง พามะพร้าวขูดคั้นใส่สองหน่วย ตัวนี้พันธุ์นี้พี่น้อง หอมเหลือง กล้วยกล้วยสุกหอมเหลืองพี่น้อง พันธุ์ยาว ทั้งแสบทั้งหอนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ่เต็มใจพี่น้องกับลมพัดบีวีอยู่ ลูกน้องไปย่องปลาเขาร้อน มาเลยพี่น้องเด้อมาสดน้ำกันกล้วยบวชชีเนาะเพียงเนาะช่วงนี้กล้วยหลายๆเปลี่ยนเมนูใหม่พี่น้อง กินแต่เผ็ดกินแต่สมกินแต่ข้าวหลายวัน ต้นเขาปลากล้วยก็มาพี่น้องมัน จะเก็บว่าสิไปถ่ายอยู่ป่ากล้วยพี่น้องเบิ่งพี่น้องก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเห็น เขาน้ำพี่น้อง เก้าสิบห้ากำลังออก กำลังสุกสีทองพี่น้องเนาะ ได้พี่น้องเบิ่งวิวบรรยากาศ ทางหลังนำพี่น้องจะกี่ว่าสิภาพเขาในป่ากล้วยภาพพี่น้องไปชมต้นกล้วยต้นหยัง ยามพี่น้องบ่เชื่อนะว่าเอามาถึงสวนเจ้าของกล้วย ก้นถ้วยก็คือมาห่อนแต่บัด มันบานมันมันพี่น้องเนาะเอาน้ำแข็งก่อนใส่ เฮ็ดมาหอนๆใหม่ๆพี่น้องมากินมันโอ้ย เอาหอนลำไส้วาบๆอัน มาพี่น้องมามาสดน้ำกันพี่น้องมา อืม บรรยากาศบ่เต็มใจพี่น้อง เมืองท้องฟ้า ท้องฟ้าบ่เต็มใจพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มาคลิปนี้พาพี่น้องมากิน กล้วยบวชชีพี่น้อง อันนี้กล้วยหอมสุกเหลืองพี่น้อง สวย สวยงามพี่น้องเอามาคลิปนี้พี่น้องเนาะหลังจากพากินส้มแล้วกินเผ็ดแล้วกินข้าวแล้วพาพี่น้องมากิน กล้วยบวชชีเนาะพี่น้องบรรยากาศยามแลงพี่น้องอยู่ข้างป่าเขาซิมหาพี่น้องทางนี้ก็เขาซิมหาทางเขาซิมหาสองขอบทางพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งวิวช่วงหน้าเขาหน้าน้ำเพียงเนาะ อาคลิปนี้ มูลมีพาแซ่บ Channel ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนหรือว่าอย่างหน่อยเพียงเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ กับมูลมีพาแซ่บ Channel เพียงเนาะหรือว่าช่องช่องเพจ ช่อง YouTube ขออนุญาตประคำพี่น้องนั่นน่ะกินได้พี่น้อง ช่องเพจช่อง YouTube พี่น้องไปเห็นได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ให้เด้อเพียงเด้อเพื่อให้มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเพียงเนาะ แต่ถ้าคลิปคลิปพี่น้องเมียนว่าสิเบิ่งกันเดียวกันเดือนนี้มันก็บ่มีกำลังใจเพียงแล้วเขาบ่มีพี่น้องเข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมพี่น้องเนาะอาคลิปนี้ฝากไว้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่กับมูลมีพาแซ่บ Channel สวัสดีครับ